เกิดปีหนึ่งได้ปีละสิบล้าน กูร้องเพลงมาสิบปีละ มีเงินในถุงสี่พัน โลกบ่ยุติธรรมกับกูเลย นุกธนดลเกิดเฉยๆได้สิบล้าน กูสิเว้าจนลูกบวชพู้นละ
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ พี่พี่ FC บ้านสิงห์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นุกมีข่าวที่จะมาแจ้ง พอดีว่า อ่ะอ่าวันอ่าเป็นการรับช่อเนาะ วันพรุ่งนี้นุกก็จะได้รับช่อสองคิวก็จะเป็นคิวพี่พรแล้วก็คิวพี่เฟิร์น ทีนี้นุกก็เลยคำนวณเวลาดูแล้ว เพราะว่าวันเย็นวันที่ สิบหกพรุ่งนี้ถ้านุกรับทั้งสองคิวเลยมันน่าจะถึงเช้าเลย แล้วทีนี้ พอดีวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นุกต้องถ่ายหนังเช้าเลยแล้วเป็นฉากที่ฉากบู๊มาก มันจะต้องฉายตั้งแต่เช้าเช้ามืดจนถึงเย็นทั้งสองวันเลย แล้วทีนี้นุกว่ามันนุกจะไม่ได้พักผ่อนเลยทีนี้นุกกลัวตื่นถ่ายหนังไม่ได้แล้วมันไปไปถ่ายหนังไม่ได้ เพราะมันเป็นหนังอีกสองวันสุดท้ายที่จะจะจบแล้ว ทีนี้นุกก็เลยจะมาบอกพี่ FC ว่า ขอเลื่อนพี่เฟิร์นนะครับ <laughs> ขอ จะรับ
พี่ไม่ได้ร้องไห้ พี่ไม่ได้ร้อง
จะรับของของของพี่พรพรุ่งนี้ อ่ะของพี่พรก็น่าจะเสร็จก็น่าจะได้พักผ่อนอยู่ได้ตื่นไปไปหนังปานีแต่ว่าของพี่เฟิร์นจะได้เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบสองอืมยี่สิบสองเพราะว่า
ช่วงไหนอ่ะ ช่วงไหน
ยี่สิบสองยี่สิบสองช่วงน่าน่าจะเอาบ่ายๆนั่นแหละอ่าบ่ายๆแต่วันนี้นุกมีอะไรที่บอกว่า ถ้าไปวันที่ยี่สิบสองแล้วนุกจะได้รับของพี่เฟิร์นคนเดียว อืมก็อยากจะบอกว่าผู้ใดเอ่อเอ่อผู้ใดสีส่งให้อีกก็ส่งมาเลยเด้อ
ไหวเหรอ
ฮะ
จะไหวเหรอ
ผมไหวอยู่แล้ว เพราะว่ากำลังใจจากพี่ FC ยิ่งเยอะมาก ผมมีแรงให้สู้อยู่แล้ว อ่า กี่ช่อก็รับได้ครับ กี่ช่อก็รับได้ เอาใครที่ยังไม่ส่งก็ส่งมาได้นะครับ เพราะว่าวันที่ยี่สิบสองนุกรับพี่เฟิร์นแค่คนเดียวไงอืมพรุ่งนี้ก็จะไปรับพี่พี่พรคนเดียว แล้วก็พักผ่อนไปถ่ายหนังสองวันเสร็จ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองปั๊บก็มีพี่เฟิร์นแค่คนเดียวนะครับอืม
ค่ะเป็น after birthday วันเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ after birthday เป็นวันเดียวก็มันใกล้เลยนะใกล้เลยนะน่ะ
อืมติดกันเลยติดกันเลย
อ่าติดมันติดกันเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ